ปัญญา แปด ข้อที่หนึ่งก็ต้องมีครู
ดนตรีมาหลายปีแล้วนะไม่ได้ นะหลายปีเลยนะที่ไม่ได้เล่นดนตรีมานะก็เอามุดมุดไปเท่าที่มันพอเป็นไปได้ ตอนนี้เล่นรอรอการปรับเครื่องเสียง <laughs> นะ มันก็ต้องช่วยกันปรับนะเครื่องเสียงเราอ่าไม่เป็นไรนะวันแรกๆมันก็จะอย่างนี้แหละนะเดี๋ยววันหน้าจะปรับได้ดีกว่านี้พรุ่งนี้มีอีกพรุ่งนี้มีอีก <laughs> พรุ่งนี้ยังมีอีกเดี๋ยวแล้วก็ยังมีวันต่อๆไปนะเดี๋ยวเราคงทำเป็นช่วงๆถ้าพี่น้องได้รับประโยชน์นะบอกต่อๆกันเดี๋ยวเราทำเป็นช่วงๆทำฝั่งนี้ถ้าพื้นที่มันแคบไปเดี๋ยวเราจะไปใช้ฝั่งนู้น <laughs> เอาทำให้เยอะไปเลยใช่ไหมระเบิดระเบ้อไปเลยนะเดี๋ยวเราใช้ฟุตบาทฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ตอนนี้เอาฝั่งนี้กันนะถ้าพี่น้องมาใช้บริการเยอะพี่น้องได้รับประโยชน์จากของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันนะเราจะเปิดบ่อยกว่าเดิมด้วยนะบางทีอาจจะเปิดอาทิตย์ละครั้งก็เป็นไปได้เนาะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเปิดไปเดือนละครั้งต่อไปนี่แม่เปิดอาทิตย์ละครั้งเลยคนยังมาเดินเลยนะเป็นถนนคนเดินเลยเดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดู <laughs> เราจะนำสิ่งดีๆมาสู่ทุกๆชีวิตเป็นกำลังใจให้กับทุกๆชีวิตนะครับ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ที่ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ มา ดวงตะวันทอแสง ที่ถอยแรงอับลา เป็นเปลวไฟที่ไหม้นางเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน แล้วไงต่อ ขอมอบความหมาย อ้าวร้องไงต่อ ขอมอบดอกไม้ ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้พลี สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มพาเป็นแผ่นฟ้าทานชน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน อ้าวเขาจะเปิดให้เขาก็ไม่เลื่อนให้เราเลยนะแม่ เปิดป้ายให้ก็ไม่เลื่อนเพลงให้กันเอาร้องต่อร้องต่อ <laughs> อ่าไม่เลื่อนเนื้อเพลงให้ก็จำไม่ได้อ้าวร้องต่อร้องต่อ ขอมอบดอกไม้ในสวนให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปกับชีวิตสุด ดุจกระแสชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ทุกๆคน ร้องจบจนได้นะ อ้าวคอนเสิร์ตเราคอนเสิร์ตแบบนี้แหละ คอนเสิร์ตแบบเปิดอันนี้ไป ไม่เลื่อนให้เราด้วย ตาตาคนคนที่ตั้งอะไรนะตั้งเพลงให้นะ คืออาจารย์ก็จำเนื้อไม่ได้ พี่น้องก็จำเนื้อไม่ได้จำไม่ได้ด้วยกัน
ปัญญา แปด ข้อที่หนึ่งก็ต้องมีผู้ ถ้าเธอให้รู้ ถ้าเธอให้รู้ ข้อที่สองเข้าไปไต่ตาม ส่วนข้อที่สามเมื่อได้ฟังสงบกายใจ ข้อสี่นั้นใสเป็นผู้มีศีลสำรวมระวัง ข้อที่ห้าได้ยินได้ฟัง ขึ้นใจ งามในบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เราเริ่มมีความเพียรในกุศล ตาตันอดทนคือข้อหกเธอนั้นย่อมมี ข้อที่เจ็ดมีดีไม่พูดเรื่องไม่มีประโยชน์ข้อแปดพิจารณาโทษ ความเสื่อมในขันธ์ทั้งห้านี่คือปัญญาทั้งแปดข้อเธอจงตั้งตั้งใจ